สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาน้องมาเก็บผักเสี้ยนเด้อจ้า ผักเสี้ยนฝรั่ง มันเป็นดอกฮิจาค่ะ แต่เฮ็ดงานกันเนาะ
พวกเบี้ยน้อยยังหลายอยู่
เบิ่งดู เต็มเลยจ้ะเนี่ย เป็นดอกฮิจางหมดแล้ว ผักเสี้ยนฝรั่งแซ่บเด้อจ้า ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บแฮง แซ่บคือผักเสี้ยนบ้านเฮา แซ่บกว่านะหนูเนาะ รสชาติเดียวกันเลย กลิ่นเดียวกันเลยจ้า แซ่บ รถกะแล่นสวนไปสวนมาเนาะ
รถหลาย
ก็คงสิบ่มีคน เขาก็มาแล่นอยู่เด้อจ้ะ เนี่ย มีมาแล่นมาย่าง เขาคงสิบ่เยี่ยวใส่ดอก อันไหนมันงามๆ เลย
งามถึงเดียว
พี่แบมเอากระป๋องมาอยู่ โอเค ไปพี่สิทาย ข้ามไป
ถ้าให้มันนั่น
มันบ่มีแดดจ้ะ มันบ่มีแดด มันก็เลยบ่
ให้มันใหญ่ หอม หอมบัดหอมคือกลิ่นอันกระเทียมเนาะ
หอมคล้ายๆ กลิ่นกระเทียมนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเวลาไปคั้นแซ่บมากๆ เด้อจ้ะ อยากแหม อยากกินกับป่นปลาทู เห็นพี่ต้อยกินป่น คุยเอา คุยเอา แล้วพี่ละอยากหนู
ความยาก
น่ะ เก็บบ่พอข้าวได้สิคั้นหนึ่งแล้ว ปกติเฮาบ่กินดอกเด้อจ้ะ แต่ว่ามันบ่มีเนาะ
มันเป็นดอกในป่า
ปีนี้มันบ่หนาว มันบ่แดดเด้อจ้ะ
โอ้ย เบี้ยน้อยหลาย
ตกเดี๋ยวพี่ไปดึงเอาดอก เอาเก็บ ทีมงานเก็บกระเทียมจ้า คุณเอาใบ
แกงปลา
เนี่ย ยอดซ้ำนี่กำลังแซ่บเด้อจ้ะเนี่ย ยอดกำลังสิ เนี่ย ยอดกำลังสิเป็นดอกนะ แซ่บ
ดีมันอวบ
คันแดดดีมันจะอวบกว่านี้ แซ่บเด้อจ้ะ อวบอีหลีอยู่
หนูมางวดที่แล้วอวบ แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ
เนาะ
มันบ่ทันใหญ่
บ่ นี่มันใหญ่ เฮาก็บ่ได้มีเวลามาหนู เฮาเฮ็ดงานจ้ะ ลูกค้าก็หลายเด้อช่วงนี้